มีใครถามไหมครับ สายสนับสนุนก็ได้ เออเมื่อ เมื่อไปคณะบางคณะเขาถามผมอย่างนี้ เขาถามผมว่าประตูห้องน้ำอาจารย์ไม่มีกลอน แล้วเมื่อไหร่ผม เราจะ ที่การจะทำให้มันมีกลอน บางบางคณะก็ถามว่า ไอ้ไอ้เก้าอี้ที่อาคารเก้าชั้นที่อยู่ที่บันไดหนีไฟอ่ะ พูดตั้งหลายครั้งแล้วยังยังมีเก้าอี้อยู่ ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีเก้าอี้ในบันไดหนีไฟแล้ว อาจารย์จะถามอะไรผมบ้างไหมครับ เออมีอาจารย์คนหนึ่งถามผม อาจารย์ไม่ถามผมจะยกเป็นคำถามอาจารย์โดยตรง บอกว่า อาจารย์ที่ลาไปเรียน โดยที่ ไม่ได้ขอทุนมหาวิทยาลัยอ่ะและจบมานะ มาเลยน่าจะให้ค่าตอบแทนมั่งได้ไหม เออ คำถามนี้ทำให้ผมคิดแวบขึ้นมา ว่า มันมีโครงการหนึ่ง ที่อยู่ในความคิดและจะเสนอสภา คือให้ทุนคนจบปริญญาเอกย้อนหลัง สำหรับคนทั่วไปคนนอกพวกเราด้วย เพราะบางคนไปเรียนอย่างอุตสาหวิริยะใช้เงินเองเนาะแล้วก็จบมา มาเลยไม่เสียสักบาทเลย และบางคนเป็นสาขาที่ใช่ อาจารย์ก็เก่งทุ่มเท แล้วใช่เราต้องการ โดยปกติเป็นแบบนี้ก็คือเราต้องส่งอาจารย์ไปเรียนต่อถูกไหมครับ เรียนต่อหนึ่งปีหนึ่งใช้ประมาณล้านหนึ่งสมมติ ห้าปีก็ห้าล้านอ่ะ แต่ถ้ามีอาจารย์คนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเราเลยในสาขาที่เราต้องการอย่างยิ่งยวด และบอกว่าผมอยากมาทำงานที่นี่ จบปริญญาเอกจากเมสซาชูเซตส์ เอ็ม ไอ ที มาแล้ว แต่ค่าเราเรียนที่ผมเรียน ผมเอาคืนผมขอขอได้ไหม ผมบอกได้ แต่อาจารย์ต้องทำงานกับเราสิบปีนะ ทำงานกับเราสิบปี อาจารย์ใช้ห้าล้าน สิบปีปีละห้าแสนถูกไหม ห้าแสนนี่เอาสิบสองหาร แล้วจ่ายเงินอาจารย์เป็นเดือน จ่ายจนถึงเวลาสิบปี ก็เหมือนกับให้ทุนอาจารย์สิบปีถูกไหม แบบเดียวกันเลย และถ้าโครงการนี้เกิดขึ้น จะกระทบกับอาจารย์ที่อยู่เฉยๆนะครับ เพราะอาจารย์ที่จบปริญญาเอกที่เขา walk in เข้ามาและเป็นสาขาที่ใช่ จะได้รับทุนแบบนี้แบบค่ารายหัวแต่เราไม่ให้ทันที แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็เช่นเดียวกันถ้าอาจารย์ไปเรียน อาจารย์ลองขอดูสิถ้าโครงการนี้ผ่านนะครับ ถ้าอาจารย์คือคนที่ใช่ เราก็จะทยอยจ่ายอาจารย์เป็นเดือน แล้วทำงานกับเราสิบปี เพราะการที่ส่งอาจารย์ไปเรียนเองแล้วให้ทุนเสี่ยงจะตายชัก เสี่ยงไหมหนึ่ง ในห้าปีนั้น อาจารย์จบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ใช่ไหมครับไม่รู้จบหรือเปล่าอีกห้าปีให้อาจารย์วันนี้อีกห้าปีถึงได้อาจารย์กลับมาทำงาน คำตอบก็คืออาจารย์จบแต่มีสามีมีภรรยาเป็นชาวต่างชาติไปแล้ว อาจารย์กลับมาไหมครับไม่กลับเราก็ฟ้องร้องเรียกทุนคืนมีมีปัญหา อีกอย่างหนึ่งก็คือส่งอาจารย์ไปเรียนปีนี้อีกห้าปีสาขาที่อาจารย์ไปเรียนไม่ใช่สาขาที่ต้องการแล้ว ก็สูญเปล่าถูกไหม สู้รับคนจบปริญญาเอกแล้วให้ทุนย้อนหลังได้ทันทีวันนี้ สาขาที่ใช่และไม่มีทางเบี้ยว เพราะถ้าเบี้ยวก็ได้เท่าที่ดึงเงินเดือนที่ได้ถูกไหม ไอ้ที่เหลือก็ไม่จ่าย ในเขาถามผมอย่างนี้ครับ อีกเรื่องที่เขาถามผม เขาถามผมว่า แล้วที่ ให้อาจารย์ลดชั่วโมงสอน สำหรับกลุ่มสามสิบพฤศจิกายนเนี้ย แล้วกลุ่มอื่นไม่ลดมั่งเหรอ บอกตายแล้ว นะ บางคนถามบอกว่าแล้วทำไมต้องเอาปัญหาของคนกลุ่มหนึ่ง มาโยนให้คนอีกกลุ่มหนึ่ง มีเหตุผลนะ เราบอกว่าเราอยู่กันแบบคนในครอบครัวนะ วันนี้เราเสียสละเพื่อให้เพื่อน ให้เพื่อน ได้ผ่านวิกฤตชีวิต ก็ควรทำ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถึงเวลาเรามั่งเพื่อนจะได้ช่วย ถูกไหมครับนี่คือการร่วมแรงร่วมใจไงครับ และบางคนบอกว่า แล้วต้องให้ทุกคนหรือเปล่าที่สอนไม่เกินเก้าคาบ แล้วถ้าผมสามารถทำได้โดยไม่ต้องไม่ต้องลดชั่วโมงสอนได้ไหมเชิญเลย ไม่จำเป็นต้องทุกคนนะครับแต่ถ้าใครอยากจะสอนเก้าคาบสำหรับกลุ่มสามสิบพฤศจิกายน ก็ให้คณะ เปิดช่องทางให้เขา หลักการอยู่ตรงนี้ อาจารย์ไม่มีอะไรถามผมเลยเหรอ เชิญอาจารย์สมชายเชิญ
ครับ เรียนท่าน ท่านอธิการบดีครับ มีคำถามไม่ไม่เชิงเป็นคำถามด้วยครับเป็นการอาจจะแลกเปลี่ยน ในเชิงบริหารนะครับ คือในในยุคต่อไปนี้นะไม่ทราบว่าทางมหาวิทยาลัยจะมีความร่วมมือกับ หน่วยงานอื่นๆภายนอกมหาวิทยาลัยเนี่ย อย่างไรบ้าง เนื่องจากว่าจากที่ฟังฟังมาเนี่ยรู้สึกว่าประเด็นเกี่ยวกับความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกเนี่ย อาจจะพูดถึงน้อยไปนิดนึง ส่วนตัวผมเห็นว่าในอดีตเนี่ยเราเคยมีโครงการโครงการความร่วมมือที่โดดเด่นแล้วก็ทำให้มหาวิทยาลัย เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับการยอมรับเช่นความร่วมมือกับการบินไทยความร่วมมือกับ การปกครองส่วนท้องถิ่นความร่วมมือกับทหารเป็นต้นนะครับ ไม่ทราบว่า หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยรูปแบบของความร่วมมือทำนองนี้นะครับหรือหรืออีกแบบหนึ่งตามตามนโยบายของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมี การร่วมมืออย่างไรแล้วก็จะมามีผลกับคณะหรืออาจารย์เนี่ยควรจะ มีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือกับ หน่วยงานภายนอกครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์สมชายครับ เมื่อกี้ในวิสัยทัศน์อาจารย์จะเห็นอยู่บรรทัดหนึ่ง ที่บอกว่าเราต้องเปลี่ยนจาก Single Domain เป็น Multiple Domain แปลว่าเราจะไม่เริ่มคิด ที่จะทำอะไรด้วยตัวของเราเองอย่างเดียวแล้ว ต้องหาแนวทางของความร่วมมือ ในคณะนิติศาสตร์ ผมเคยตอบคำถามเขา เขาถามผมว่า อาจารย์นิติศาสตร์เนี่ย ไปว่าความได้ไหม ไปว่าความได้ไหม ผมบอกว่าได้ อาจารย์ที่สอนวิทยาศาสตร์การอาหาร ไปทำงานในบริษัทอาหารได้ไหม อาจารย์ไปเลย แต่อย่าเอาเวลาสอนไปไปนะเดี๋ยวบอกบอกว่าอนุญาต เอาช่วงเวลาที่ไม่มีสอนอาจารย์ไปเลย เพราะ การที่อาจารย์ไปทำงานในบริษัทเหล่านี้ และเอาความรู้ประสบการณ์ที่มาที่มีเนี่ยมาสอนเด็กเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม อาจารย์สอนวิชาชีพเขานะ แต่อาจารย์ไม่เคยประสบวิชามีประสบการณ์วิชาชีพเลย การสอนของอาจารย์ก็จะไม่สมบูรณ์ อาจารย์ที่สอนการท่องเที่ยว ถ้าบอกเทอมนี้ขอไม่สอนจะไปทำงานบริษัททัวร์ได้ไหมได้ไปเลย มาลัยให้เธอให้ให้งบประมาณปีละหมื่น เทอมละหมื่นไปเลยกลับมาเขียนสรุปความรู้ ถอดบทเรียนเป็นประโยชน์นะ ที่พูดเช่นนี้กล่าวเนื่องว่า กระบวนการความร่วมมือที่อาจารย์ไปร่วมกับเอกชน ร่วมกับสถานประกอบการเนี่ย มันทำให้อาจารย์สามารถที่จะดึงมหาลัยกับหน่วยงานเหล่านี้ไปทำงานด้วยกันได้ เรากำลังจะลงนามความร่วมมือกับสภาทนายความ เพื่อที่จะ ฝึกเด็กเรา ให้ทำงานแบบนี้ โครงการอปทที่อาจารย์สมชายพูดถึงเนี่ย คือการที่เราคนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาเรียน โดยเปิดโอกาสให้เขา โครงการทหารนี่งดงามมาก ทหารเกณฑ์เนี่ย สามารถเดินเข้ามาเรียนในราชภัฏไทยโดยไม่ต้องสอบ ลูกหลานทหารเกณฑ์ก็มาไม่ต้องสอบ ผมเคยประกาศอย่างนั้นนะอย่างนี้ต้องต้องคุยในเชิงนโยบาย และเราก็ร่วมมือกับกระทรวงกลาโหม ที่จะสอนทหารเกณฑ์ให้ได้รับปริญญา สิ่งเหล่านี้คือเรื่องของความร่วมมือ เพราะฉะนั้นผมฝากท่านอาจารย์เลยว่า ทิศทางของความร่วมมือนั้น มันเกิดได้โดยอาจารย์เองต้องออกจากรั้วมหาลัยแล้วก็ไปในพื้นที่ แล้วก็ทำให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือขึ้นมา ตรงนี้สำคัญ นะครับมันตอบโจทย์อาจารย์สมชายว่าเป็นทิศทางของเราชัดเจนที่ต้องการความร่วมมือ ไม่จำเป็นจะต้องจัดการศึกษาโดยตัวของเราเองนะ ผมเคยคุยกับเจ๊หัว ตรงนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วเจ้าของสิริสิน บอกว่าเจ๊หัวเรามาร่วมมือกันผลิตบัณฑิตเถอะ เจ๊หัวก็มองผมงงๆแล้วมันร่วมมือยังไงอาจารย์ ผมบอกเจ๊หัว ลูกเจ๊หัวยังมีกี่กี่คนล่ะ มาเรียนที่ผมเลยไม่ต้องสอบ อาจารย์ฟังผมไม่ดีนะ ลูกเจ๊หัวมีกี่คนมาเรียนที่เราได้เลยโดยไม่ต้องสอบ แต่ต้องเรียนในสาขาที่มันต้องการของเจ๊หัวนะ เจ๊หัวสอนขายเครื่องเครื่องไฟฟ้าเจ๊หัวก็ส่งลูกมาเรียนบริหารธุรกิจกับเรา จำเป็นจะต้องสอบไหมล่ะ เด็กคนนี้เมื่อมาเรียนกับเราปั๊บเขาไม่ว่างงานแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมเพราะไปใช้ความรู้ในการค้ากิจกรรมที่บ้านเขา ผมบอกพดุงเกียรติว่าพดุงเกียรติ เธอมีลูก มาเรียนนิติศาสตร์ได้ฟรีไม่ไม่ใช่ได้ฟรีโดยไม่ต้องสอบ เพราะเขาจบไปแล้วเขาก็ไปทำงานสภาทนายความของพ่อเขาใช่ไหม มีที่ทำงานอยู่แล้ว แต่ให้ส่งเพื่อนมาเรียนควบอีกคนหนึ่งนะ แต่ว่าต้องให้ทุนกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ลักษณะแบบนี้เป็นความร่วมมือในรูปแบบที่เป็นปัจเจก ไม่ใช่ร่วมมือในลักษณะขององค์กรต่อองค์กร เป็นเรื่องที่ดีครับอาจารย์ครับที่จะต้องร่วมมือกัน การร่วมมือข้ามคณะเนี่ยจะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้น ต่อไปที่บอกว่าผมจะสอนฟิสิกส์การสอนฟิสิกส์สอนที่คณะวิทย์นี่แหละ วิชาเอก และวิชาครูก็ไปเรียนที่ คณะครุศาสตร์นั่นเป็นไรล่ะ นะครับ มีคำถามอื่นไหมครับอาจารย์ครับเชิญตะคนครับ
ผมก็เป็นครูนะครับแต่ผมต้องการลูกมาเรียนครุศาสตร์
เออ นี่น่าสนใจ
พยาบาลด้วยครับพยาบาล